ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตาชานมาก่อนนะครับ ครับก็ นี่ก็คือมี เอฟ ซี มาจากต่างแดนนะครับ ไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัด
มาจากโคราชค่ะ
จากโคราช
มาจากสกลค่ะสาวผู้ไทย
จากสกลอำเภอพนาครับอำเภอพนา
อย่าลืมติดตามช่องชวาลานะคะ
ครับ
โอ้แม่ชบาลาเหรอ
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
หนูน่ะไม่มี
ตาระวังนะระวังผู้สาวจ้อนสินใจนะ
โอ้ยคนแก่
โอ้ย
คนแก่ๆอยากตาไม่มีใครเอาไปเลี้ยงดอก
โอ้ย
เออจะมีใครเอาตาตาไปเลี้ยงนะไม่มีใครเนาะ ครับ
โอ้ยตาก็อยู่กับลูกสาวนี่แหละ
ใช่ใช่แล้ว
ไปไหนลูกสาว
เนาะเนาะ
ลูกสาวจะสร้างบ้านให้ใหม่แล้วนี่
เนาะ ครับเหลือเหลือโอ
อ้าวเห็นมันจะซื้อบ้านน็อกดาวน์ให้ไม่ใช่เหรอ
้เนาะ
เห็นเมื่อคืนดูแบบอยู่นี่สวยเนาะ
เออได้ยินได้ยินป้าว่าอยู่นะได้ยินป้าว่าอยู่นะได้ก็ดีนะเนาะได้ก็ดี
อ่า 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 แต่ตอนนี้
อืม
มามาดู มามาส่องดูตรงข้างหลังบ้านแล้วจะตั้งตรงไหน
ไม่ตรงเอาเอาตรงนั้นออกก็ได้นะตรงที่เก่านะตรงที่ตานอนนะ
ไหน
ยกออกแล้วก็เอาตั้งเอาตั้งที่นั้นก็ได้นะ
อ๋อ ไอ้ตรงนั้นมันยังมีปัญหาอยู่ไม่ใช่หรือ
ไม่ไม่ไม่มันนอกเขตแล้ว
มันนอกเขตแต่เป็นที่ของ
มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นเนาะ
อ่า
ไม่ก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นประธานจุดเทียนให้ผมนี่
ใช่ครับ
จับ
เพราะว่าเพราะว่าบางที
เพราะว่าเป็นพื้นที่เขาเป็น
ช่องมันแบบเยอะไงช่องมันเยอะเดี๋ยวมันจะพลาดมันจะพลาดช่องเยอะ
ใช่ครับใช่ อ้าวสบายดี อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จะมีช่องเยอะ
ด้วยครบหมดเลยไงเอาคือแบบเขาเรียกอะไรนะ ชงเองอะไร
<laughs> ชงเองเตะเอง
เสิร์ฟเองเลย เสิร์ฟเองเลย ใช้เองหมดเองเสิร์ฟเองหมด เดี๋ยวแจ้งท่านให้ทราบก่อนครับ ครับ อันนี้
อืม
อะไรนะ
ประธานเจ้าภาพร่วม
เออเจ้าภาพร่วม เอฟ ซี เอ่อปู่มหามุนี
ก็คือแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่ ไม่ได้ประกาศ
ใช่ครับเดี๋ยวจะเฉพาะประกาศอย่างเดียว คือเปิดตัว
คืออะไร
เปิดตัวอย่างเดียว
ใครจะมา
ไปกัน
เริ่มจุดเทียนแล้วนะครับจุดธูปแล้วนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วพิธีเริ่มแล้ว
เอางี้ดีกว่า
พิธีจะเริ่มแล้ว
ไปบอกเขา ให้เอาไปทงแทนกันเลย
อ่าโอเคได้ได้ ได้ได้
แล้วก็เรื่องที่จะให้ใครจุดเทียนก็
ตาชาญก็ ลูก
เดี๋ยววางไว้
เอาอัน
ฝากไปดูคลิปตาชานด้วยนะครับ
ไม่เคยเห็นเลย
ตาชานบอกว่า
ดูสิ สวยงามมาก สวยงามมากนะครับ สวยไหมครับนี่ สวยไหมครับ เอฟ ซี สวยไหมครับ สวยงามมากนะครับ สวยมากมาก
เหรอ
สวยครับ
เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
สวยครับ
test
สวยงามมากๆนะครับ
นะครับตอนนี้ก็เวลา แปดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับการกระทำพิธีต่างๆนะครับจะเริ่มขึ้นในเวลา เก้าโมงตรงนะครับ
ใคร
หรือจะเลทเวลาอยู่ใน เก้าโมงครับเดี๋ยวรอดูคณะ
เราไม่ได้ทำสายไว้ตั้งแต่แรกว่ะ
นะครับผู้ใหญ่พร้อมนะ
ไม่ได้ทำสายไว้ตั้งแต่แรกทำไงเดียว
ครับ ดำเนินการ
มันต้องมันต้อง
ดูสิครับ
อยากจะเสด็จพญานาคออกมาอีก
สวยงามมากนะครับ
พูดต่อเลยปู่เอ้ยคุณกำลังทำอะไรปู่
ครับผมนะครับตอนนี้นะครับก็เตรียมพิธีนะครับ บอกกล่าว นะครับ เทพเทวดานะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับในรอ พระบดี
อ่ะทีนี้เดี๋ยว
นะครับนักข่าวมาแต่ไกล
ดูว่ามันริบบิ้นมันไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
<laughs> นักข่าวมาแต่ไกล อ๋อไม่เป็นไรฮะนะครับผู้ใหญ่เราเนี่ยให้ท่านมาตากแดดโดยตรงนะฮะ
ใครจะขึ้นไปติดนาค ใครจะขึ้นไปติดนาค
ท่านนั่งในแอร์มากชินแล้ว นะครับ
เอาคน
มาอยู่ชาวบ้านนะครับ
ไปขึ้นห้องๆไปเอาเอาเอาเงินไปติดปากพญานาคก่อนอันดับแรกให้ยาวลงมาก่อนเวลาจะได้
นะครับถือว่านะครับทีมงานนะครับพี่น้องชาวบ้านกกอกเนี่ยนะครับ นะครับโชคดีมากๆเลยนะครับที่นะครับได้รับเกียรตินะครับอันสูงสุดนะครับของ นะครับพิธีงานนะครับแล้วก็นะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับที่ท่านนะครับ ภรรยานะครับของท่านที่นะครับคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะครับท่านชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้
อยู่ในตะกร้านั่นแหละ
นะครับ <laughs> ท่านท่านรองนะครับวัฒนธรรม
มองไม่ได้เลย
นะครับ นะครับ นะครับคุณแม่จันนะครับนาคทองนะครับอ่าอง อ่า ประธานสภาวัฒนธรรม จตุจักรนะครับมาเป็นนะครับประธานไทยให้นะครับ ไม่ได้อดีต แปดโมง
เลี้ยเลี้ยเลี้ยคนมาอ่ะเลี้ยเลี้ยลูกเลี้ย
คอยก็บอกกินแล้วคอยก็อยากอายเป็นเว้ย
ยาดมเมื่อกี้ได้ช็อตอันเลแมงวันแล้ว
โอ้
แกอันนี้ใส่ถุงด้วยแล้วลูกเด้อไม่ได้เอา
จองเขาเขาเห็น
ไม่ได้จองเรือ
สุขสวัสดิ์ที่พัฒนาคน ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด ก็ วันอาทิตย์ต้อง แปดโมงเก้านาทีตามหลักนะ ทีนี้จะภาพว่าไงก็ว่ากัน
นั่งหน่อย
สวดมนต์อีกสักสามสี่บท
น้องนอนไม่หลับหัวใจกระซับกระซ่าย น้องนอนไม่ได้
ไปไหนอ่ะนั่นไม่นู่นไปนั่งไปนั่งรวมอะไรกับเขา
ใครก็บอกว่า
ไปนู่นเลยไปจะไปถ่ายไปถ่ายตรงนู้นเลย
พญานาค
โอ้โหรวมไป
อยากก็เชิญนะครับ
นั่งอยู่ข้างหลังท่านประธานเลย
เอาใครไปติดเจ้าภาพไปติดก่อนเลย อย่าไปขยับแรง เอามันค่อยๆ ต่อลิ้นพญานาคด้วยปัจจัย ใครบูชาพญานาคก็ใส่หัวใจพญานาคไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ช่องไหนคะ
ตาชานบ้านกกอกครับ
อะไรนะคะ
ตาชานบ้านกกอก
ตาชานบ้านกกอกเดี๋ยวนะ
เป็นพ่อตาของลุงพล เป็นพ่อของป้าแตน
อ๋อ
ครับขอบคุณนะครับ
ก็นะครับผม
ครับก็สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ
เปิดฤกษ์นะครับในการ